ที่ไหนครับ
สวัสดีครับผมไข่มุกขาววันของโอมครับ
วันนี้เราซ้อมมากี่วันไฟนี้
ประมาณ สิบห้าวันนะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายเพชรยิม
ก็อยู่ที่เดิมเลยที่จังหวัด
ครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช
อ่ามีใครไปเป็นคู่ป้องซ้อมบ้างไฟเนี้ย
ก็มีพี่สมิงแดงโมคีครับ
กับ
พี่ๆในค่าย
กับบุกพี่อยู่ในค่ายกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
เอาอายุสิบเก้า
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบสอง
มวยสไตล์อะไรครับ
อ่าครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอลูกช้างนะหรืออัยยาลา
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมันต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็เขาในเหนียว
อ่า
วงนอกก็ได้
วันวันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามพี่เลี้ยงเขาจัดไว้
อ่าเหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรก็แก้ไขอาวุธเข้าเบอร์ทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อย อ่า ที่ราชราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยอ่าดาบดำครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้น้องครับ
ไปโดนอะไรวันนั้น
พลาดโดนหมัดครับ
อ๋อโดนหัวไปโดนหมัดหล่นเลย
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
วิร้อยยี่ห้าเนี่ย
ก็เวทวันนี้เนาะแต่วันนี้ก็มาร้อยยี่สิบห้าเหมือนเดิม แล้วตั้งแต่วันนั้นหยุดไปกี่เดือน
หลายเดือนอยู่
มีปัญหาไหมถ้าวันนี้กลับมาเนี่ย
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีนะวันนี้ร้อยยี่สิบห้ามาเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินนิดหน่อย
ประมาณ
ประมาณปอนด์
ก็มาวิ่งเหมือนเดิมนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะเอาค่ายนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็สี่กิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
หกสิบได้
คนจังหวัด
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมจะเอาชัยชนะลบบ้านให้ได้
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ